สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาดูดวงกันในหัวข้อคำทำนายนะคะ ความรู้สึกลึกๆภายในใจที่เขามีต่อคุณโดยที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยนะคะ สิ่งนั้นคือเรื่องใดนะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ความรู้สึกลึกๆภายในใจที่เขามีต่อคุณโดยที่เขาไม่เคยบอกคุณเลย สิ่งนั้นคือเรื่องใด ควีนถ้วย Eight of Swords สิบถ้วย Hierophant บางคนคุณอาจจะดีลอยู่กับพวกพ่อม่ายแม่ม่ายอยู่ด้วยก็ได้นะ ความสัมพันธ์คุณกับเขาการที่คุณกับเขาได้มาเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถูกลิขิตไว้ในเรื่องของโชคชะตานะคุณกับเขาจะอาจจะเป็นคู่บุญคู่ที่เคยสร้างบุญสร้างกุศลร่วมกันมาคู่ที่เคยอธิษฐานจิตร่วมกันมาจากอดีตชาติหรือเขาและคุณนะคะการพบเจอมาจากการที่คุณเคยไหว้พระขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้คุณได้เจอความรักที่ดีได้เจอคนที่ใช่นะคะการพบเจอกันระหว่างคุณกับเขาจึงเป็นสิ่งที่ได้ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว เป็นสิ่งที่เบื้องบนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้นำพาให้คนทั้งคู่ได้มาพบได้มาเจอกันนะ คนคนนี้เป็นคนที่ขยันนะคะเขาเป็นคนที่ขยันเป็นคนที่ทำอะไรและทำจริงจังเป็นคนที่ทำอะไรแล้วค่อนข้างจะทุ่มเทมากเป็นคนที่ไม่หยุดอยู่นิ่งนะคะเป็นคนที่ชอบทำงานและโดยพื้นฐานส่วนตัวคนคนนี้ต้องบอกก่อนนะเขาเป็นคนที่หนึ่งเขาเป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะเป็นคนสุภาพนะเป็นคนที่มีเหตุมีผลค่อนข้างมากเป็นคนที่วางตัวดีนะบางคนคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาวางตัวเขาเรียกว่าอายุน้อยอายุเขาอาจจะน้อยแต่การวางตัวเขาเนี่ยเขาวางตัวเป็นผู้ใหญ่ นะคะเป็นคนที่เวลาจะทำอะไรเนี่ยเขาจะต้องมีการคิดมีการไต่ตองมีการวางแผนให้ดีถึงจะมีการลงมือทำแม้แต่ในเรื่องความรักความสัมพันธ์ระหว่างเขาและคุณก็เช่นกันนะคะการพบเจอกันในครั้งแรกเขาอาจจะไม่ได้ตกหลุมรักคุณเลยในทันทีที่พบ นะคะนั่นเป็นเพราะว่าอย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างระมัดระวังนะเขาจะช่างจะต้องมีการใช้เวลาพูดคุยกับคุณทำความรู้จักคุณในระยะหนึ่งก่อนนะแล้วเขาถึงจะตัดสินใจนะคะในการที่จะ บอกรักคุณหรือในการที่จะ คบหากับคุณความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไป นะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้รีบเร่งไม่ได้เร่งร้อน นะคะเพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่อย่างที่บอกนะคะว่าเขาเป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่ กว่าจะตัดสินใจกว่าจะทำอะไรได้จะต้องมีการคิดการวางแผนที่ค่อนข้างจะละเอียดและรอบคอบจนบางครั้งอ่ะคุณเองคุณอาจจะรู้สึกรำคาญด้วยซ้ำนะคะว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ดังใจคุณเลยนั้นนั่นเป็นเพราะว่านักคิดนักวางแผนความรอบคอบความระมัดระวังของเขานั่นแหละนะคะเขาอาจจะคิดช้าทำช้ากว่าคุณก็เป็นเป็นไปได้นะแต่เชื่อเถอะว่าคนคนนี้ถ้าเขาตัดสินใจแล้วนะบอกเลยว่าเขาจะเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนใจอะไรง่ายๆนะคุณอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลานะคะเขามีการเฝ้ามองคุณมีการแอบติดตามคุณนะคะอยู่เสมอๆคุณนะอยู่ในสายตาเขาตลอดเวลาซึ่งคุณอาจจะไม่ได้รู้ตัวนะทุกครั้งที่เขาได้เห็นคุณทุกครั้งที่เขาได้เฝ้ามองคุณเขารู้สึกว่าเขามีความสุขมากนะและเขาก็รู้สึกพึงพอใจในตัวคุณพึงพอใจในนิสัยใจคอของคุณนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคุณเป็นคนที่มีเหตุมีผลและคุณเองคุณก็เป็นคนที่เก่งนะคะในเรื่องของการทำงานด้วยเช่นกันคุณเป็นคนที่ขยันคุณเป็นคนที่หาเงินเก่งซึ่งเขาเองเขาก็ชอบคนแบบนี้ตัวเขาเองเขาก็เป็นคนแบบนี้นะคะเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันหวือหวาเขาจะไม่ชอบอะไรที่มันดูสิ้นเปลืองนะเขามองว่าคุณเป็นคนที่รู้จักหารู้จักเก็บรู้จักใช้ในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคนคนนี้เป็นคนที่ทำอะไรก็แล้วแต่เขาจะต้องมีขั้นตอนสเต็ปหนึ่ง สอง สามในชีวิตเขานะตัวคุณเองคุณก็เช่นกันนะคะคือคุณทั้งคู่น่ะมีมุมมองมีความคิดที่ค่อนข้างจะคล้ายๆกันเพียงแค่ว่าคุณอาจจะเป็นคนที่คิดเร็วทำเร็วตัดสินใจเร็วกว่าเขานะเขาอาจจะเป็นคนที่คิดช้าตัดสินใจช้ากว่าคุณนะแต่นะคะต้องบอกเลยว่าคุณทั้งคู่น่ะเป็นคู่ที่มีความรักที่เหมาะสมและลงตัวกันมากๆและคุณทั้งคู่ก็คือคู่กันด้วยนะคะเป็นเนื้อคู่กันนะเป็นคู่บุญซึ่งกันและกันนะเพราะฉะนั้นความรู้สึกลึกๆภายในใจที่เขามีต่อคุณโดยที่เขาไม่เคยบอกคุณเลยก็คือคุณเป็นคนขยัน นะคุณเป็นคนมีเหตุผล คุณเป็นคนที่เก่ง คุณเป็นคนที่กล้าคิดคุณเป็นคนที่กล้าตัดสินใจคุณเป็นคนที่มีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างดีมากๆคุณเป็นคนที่คิดดีและคุณเป็นคนที่ใจบุญนะคะคุณเองทั้งคู่จะเหมือนกันในเรื่องของการชอบทำบุญชอบไหว้พระเหมือนเหมือนกันนะคะสิ่งนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกว่าคุณกับเขามีมุมมองมีทัศนคติแล้วก็มีหลักการในการทำงานในการใช้ชีวิตที่ค่อนข้างจะลงตัวเหมือนเหมือนกันนะคะคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีเป้าหมายในอนาคตด้วยกันทั้งคู่เป็นคนที่ชอบวางแผนอนาคตให้กับตัวเองด้วยกันทั้งคู่นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งนี้นะคะสิ่งที่ตัวคุณเป็นเนี่ยนะคะมันคือสิ่งที่เขารู้สึกชอบมากๆนะแล้วเขาปลื้มใจทุกครั้งนะที่เขาได้คุณมาเป็นแฟนได้คุณมาเป็นคู่รักของเขานะ เพราะในความสัมพันธ์นี้ต้องบอกเลยนะคะว่าเขาไม่ได้คบคุณแค่วันนี้พรุ่งนี้นะแต่เขามองถึงอนาคตร่วมกันระหว่างคุณและเขาเอาไว้ด้วยนะคะหรือเขาอาจจะมีการคิดวางแผนในว่าวันข้างหน้าถ้าคุณกับเขาลงตัวสร้างครอบครัวกันแล้วเนี่ยเขาอยากที่จะมีการทำธุรกิจร่วมกันกับคุณเป็นธุรกิจเล็กๆนะคะที่ช่วยกันทำช่วยกันสร้างนะเพราะว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่ที่เข้าขากันได้ค่อนข้างดีในเรื่องของมุมมองการใช้ชีวิตและในเรื่องการงานการการหาเงินนะคะการสร้างฐานะนะคุณทั้งคู่เป็นคู่ที่เขาเรียกว่าช่วยกันสร้างนะคะช่วยกันสร้างในเรื่องความมั่นคงและช่วยกันสร้างอนาคตร่วมกันเป็นอย่างดีมากๆแทบจะไม่ค่อยมีประเด็นหรือแทบจะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรหนักๆในในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณเลยนะแม้แต่ในเรื่องของมือที่สามก็แทบจะไม่มีเข้ามาในคู่ของคุณเลยด้วยเช่นกันนะคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะ บทสรุปนะคะความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา บทสรุปความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขา ได้ไพ่เจ็ดดาบ ได้ไพ่ แอบคิดนะคะแอบคิดแอบมองแอบส่องแล้วก็คิดถึงคุณอยู่เสมอนะไพ่บอกมาอย่างนั้นนะคะแล้วก็ความมั่นคงหนึ่งเหรียญนะเขามีการคิดมีการวางแผนถึงอนาคตในการมั่นหมายในการแต่งงานในการสร้างครอบครัวกับคุณด้วยนะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับคนที่มาเห็นคลิปนี้นะคะส่วนลึกๆในใจนะคะความรู้สึกลึกๆในใจที่เขามีต่อคุณโดยที่เขาไม่เคยบอกคุณนะคะก็คือคุณเป็นคนที่ขยัน นะคุณเป็นคนที่รู้จักวางแผนชีวิตวางแผนอนาคตนะคุณเป็นคนที่รู้จักหาแล้วคุณก็เป็นคนที่รู้จักใช้คุณเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อย่างเขาเรียกว่าเรียบง่ายนะคะซึ่งมันตรงกับจริตเขามากๆเขาเองเขาเขาก็เป็นคนที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะคะเขาเรียกว่าไม่บ้าแบรนด์นะคะไม่จำเป็นต้องใช้ของแบรนด์ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตหรูหราฟู่ฟ้าอะไรนะคะเป็นชีวิตที่เรียบๆง่ายๆแล้วก็คุณทั้งคู่เหมือนกันในเรื่องของการชอบทำบุญด้วยกันทั้งคู่ค่ะ